Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Kinda sloppy. Think you can beat me?
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมโอ้โหมาแล้วเฮ้ยมาแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่งวิ่งตบลงก่อน
The penthouse.
เห็นเฮา
I knew we'd make it.
เราต้องมาถึงอยู่แล้วอ้าว
Now, where is the man of the hour?
เจอพอดีอย่าพึ่งอย่าพึ่งทีละคนครับน้องเย้ หลังยิง เฮ้ยฮ่อจ้อฮึบแป๊บแป๊บเอสเฮ
Two extra slices for just nine ninety-nine.
เอส เอ เอ โอ้โหมันมันยิงรัวจังเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหปืนกลอีกแล้วเหรอฮึบเคาน์เตอร์ แป๊บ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 อย่าพึ่งโอ้โหมันลุมจัง
You can't die
เคาน์เตอร์ เอเอส
I have wait.
เอเออาย่า คือเคาน์เตอร์หลบหลบแป๊บแป๊บยิง เข้าไปยิงเข้าไปยิง
Look at me when I'm talking to you.
เข้าไปโอ้เออ มันมันยิงแรงอีกแล้ว
I deserve.
มันยิงแรงมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคนะผม ShopperKung กันมาต่อกับ Deadpool นะโอ้โหมันยิงแรงมากอะ
If that hit you
เดี๋ยวดิเราอัปเกรดยังเอออัปเกรดแล้วก็ equip ดินี่ equip เอ
in the chest, the penthouse.
อ นี่มีปืนเลเซอร์
<laughs> I knew we'd make it.
อืมนี่โอ้ยิงเละโอ้โหสุดยอด
Now, where is the man of the Senor Johnson?
นี่แหละปืนที่กูต้องการตอนนี้คุณค่าที่คุณคู่ควรโอ้โห สุดตีน โอ้โห โอ้โหสุดยอดน้องๆ คุณค่าที่คุณคู่ควร
Got that thing I sent
สุดยอดโอ้ปืนเลเซอร์โคตรสุดยอดอ่ะเอามาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห แกฉันมีคนที่จะจัดการแกมัน
Shit.
กินข้าวเช้าอู้กินข้าวเช้าเหรอ
Size of that thing.
เฮ้ยนี่มันคือ the solution
I wonder if we can even carry that gun.
สถานการณ์ แล้วจะคือปืนกันได้ไงอ่ะ
Find out.
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหพี่พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่โอเค นี่แน่โอ้โห what ทีเดียวตายเลยเหรอ
Don't do that again.
เออรู้ รู้แต่มึงก็เกินไปนะยิงกูทีเดียวตายเนี่ยกูก็ไม่สู้มึงนะบอกไว้ก่อน โอ้โหสุดยอด จะโกงโกงไปเปล่าพี่ถามจริงเหอะ แป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บครับ ยิงหน้ายิงหน้าสะบัดโอ้โหโอ้โหจะตายเอาก็ตรงนี้แหละ เล็งละ เชี่ยกระสุนหมดสุนหมดเดี๋ยวพี่กระสุนหมดผมสุนหมดพี่ผมสุนหมดพี่พี่ผมโอ้โหพี่อย่าพึ่งโอ้โหพี่อย่าพึ่งโอ้โหตายกูตายอย่าพึ่งพี่โอ้โห ยิงโคตรแรงอ่ะทีเดียวจะตายเอาอ่ะดูดิ มายัง มาทางไหนโอ้โหตกใจ โอ้โหนี่มาดีๆก็บอกมาอุ้ย
Remember, you have a teleporter to dodge those rocket attacks.
เออ เออโอเค รู้ว่าหลบได้แต่มันอ่ะเก็บ เก็บมาอ้าวสนุ
Man, what is this?
ก โอ้ได้ปืนมายิ่งสนุก สนุกละมึงงานนี้โอ้โห โอ้โหสนุกได้ปืนพี่เข้ามาแล้ว เจอปืนพี่เขาหน่อยแล้วปีนปืนพี่เขาเนี่ยเออเจอครับน้องโอ้โหเก็บเก็บก่อนอย่าพึ่ง ใครมา บอกกูก่อนนะ มาทางไหนเอ่ย ลักษณะจะเป็นพี่พี่ยักษ์มาใช่ไหมเอ่อ โอ้โหเจอแล้วอืม เอาใช่ปะแวบแวบแวบเอาแวบแวบเสือกทิ้งปืนซะงั้นนะเอาชิบหายละ แอล หนึ่ง เอ โอเมนตัมเฮ้ยเออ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 แวบแวบแวบ ยิงหน้าหัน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 แวบแวบแวบ เปลี่ยนปืนไงอ๋อเปลี่ยนอ๋อไม่มีกระสุน โอ้เปลี่ยนปืนอ๋อเปลี่ยนปืนนี้เองโอเคลืมลืมวิธีเปลี่ยนปืน อืมยิงหน้าเนื้อหันหนึ่งนัด โอเค แป๊บอู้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 เดี๋ยวติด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 อย่าพึ่งติดโอ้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 ยตายตายกูตาย เอาปืนพี่เข้ามาโอ้โอ้ พี่ครับให้ผมหยิบปืนพี่ครับหยิบผมขอหยิบปืนก่อนไม่ได้อะ แวบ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 มุยอุ้ยเฉียด หยิบหยิบ อ่าดีมากอืมให้ไปหนึ่งนัดโอเค มาครับมาครับมา ครับเรียบร้อย
Uh, we need a vacation. I don't know what you're after, you masked freak, but you'll never get to me while I'm in this panic room.
นอนได้น่ารัก มากอะ I'm not dead I'm fabulous
I'd like to test that theory.
มาขอปืนด้วย
How much C four is this gonna
ต้องใช้ ซี โฟสักกี่ชิ้นนั่นถึงจะใช้ได้
No more than twenty.
ก็มากกว่าสิบสองอันอะไรนะเฮ้ยไม่อยากนับเลยอ่ะเอาแบบเอาแบบอเมริกันได้ป่ะ
Let's see.
อ่ะงั้นดูกันเลยเอาไงสักเท่าไหร่ดีเจ็ดไหมเออช่างแม่ง ติดหมดนั่นแหละอืมนี่ติดไปหมดนั่นแหละ
Just use all.
โอ้ ระเบิด <laughs> โอเคเยี่ยมโคตรเจ๋งเบย
twenty ounces.
เอาสิบสองลูกเลยเหรออืมมันก็เหมือนโอ้โหจับอืม
Impenetrable.
ว่าไงไอ้หน้าเลวไอ้หน้าตุดอืม
Oh, we still need 'em alive.
เราต้องการอย่าลืมว่า
Exactly how alive are we talking?
อ่าต้องมีชีวิตด้วยนะ ก็มีชีวิตแค่ไหนก็บอกมามันอืมอืมจะมีชีวิตใช่ไหมมีชีวิตใช่ไหมมีชีวิตไม่ได้แปลว่าโดนห้ามต่อยห้ามมงห้ามต่อยต่อยโจริวเคน <laughs> เย้มึงบ้าไปแล้ว เฮ้ยกูไม่ได้บ้าอย่างที่คิดหรอกเออเออนี่นี่เออเออโอ้อ่า อ๋อลงมาอ๋อ ลงมาตรงนี้นี่เองอ๋อ คิดได้ไงวะ <laughs> The House of Bounce โอเค เยี่ยมเจ๋งมากอ่ะเออก็ง่ายๆนะแบบ
Yeah, it was okay.
ว่า
Well, it's not like we get a do-over.
แต่เราต้องทำทุกอย่างใช่ ไหมเฮ้ยเราไม่ต้องทำนี่เก็บเองอ่ะอ้าวแบตหมดเออโอ้
The hell we don't.
ตูมตามตูมตามโอ้โอ้โหเออโอ้อาโอ้โอ้โอ้โหสายกระสุนโอ้เชือดคอเออโอ้ยิงโอ้โหโอ้โหยิงหัวแตกโอ้ต่อยหน้าโอ้โห คือโอ้ต่อยซ้ายตะวันลงมาอ่าฮะ มึงจะมันไปไหนเนี่ย เดดพูลขี่เสือปัดจระเข้
Now that's what I'm talking about.
นี่แหละโคตรเจ๋งอ่ะ เฮ้ยปีเตอร์ว่าไงโปกับผู้กำกับโปรดิวเซอร์อ่ามันเจ๋งแค่ไหนเดดพูลมึงบ้ากล้องกล้องกล้องทางนี้กล้องกล้องมองกูเข้าใจไหมอ่ะ
Peter, my man, you see all that? <laughs> Buttload of awesomeness.
เฮ้ยจะมาต่อยแม่งกล้องเนี่ย
Yeah, that's great, Peter.
อ่าเอ้ยดีมากปีเตอร์คุยกับจูใช่ดิอ่ะ
Talk to my Hey, where are you a-holes going with my contract?
เฮ้ยพวกแกไปไหนแล้ววะอ้าวเฮ้ยของฉันอ้าว <laughs> เมื่อกี้ที่บอกคือปีเตอร์เขาเป็นอะไรนะเป็นโปรดิวเซอร์หรือ director พี่จำไม่ได้นะของเกมนี้นะเขาโทรมาบอกว่าเดดพูลใช้งบประมาณจากของเกมไปเต็มๆเลย
Way to go. He got away.
Give me some credit.
เขาหนีไปได้แล้วเฮ้ยใ ห้ชื่อฉันบ้าง
Oh, I see.
ซิ
We let him get away, didn't we?
เราปล่อยเขาหนีไปใช่ไหม
Duh. Fun is in the chase.
ใช่เพราะว่าได้ตามเขามันหนุกดีอ่ะ
Now you're talking.
Let's get him.
โอเค teleport ปุ๊บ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  โอเคทางนี้ประตูครับไม่มีอะไรโอเค โอ้ย frame rate หล่น frame rate หล่นนิดนึงนิดนึง อุ้ย โอ้โหฉันชอบ
Oh, I love old eight-bit games.
เกมแบบแปดบิตอ่ะโอ้โห
Yeah, we do too. This game isn't old.
เฮ้ยมันเกมไม่เก่าไปเลยเหรอ
Or eight-bit moron.
ก็ไอแบบแปดบิตนะนะโอ้โหเอาจริงๆเหรอ
Hey, look at the boner over here.
เฮ้ยดูดิมี กระดูกด้วย
Is it boner?
S S S
You know, you deserve this.
S เหมือนนั่นน่ะเหมือนอะไรนะเกมเซลดาเออเซลดาเซลดาใช่เนี่ยใช่เซลดาเลยเนี่ยเซลดา S S S เออเดี๋ยวอย่าพึ่งสิใจเย็นพี่ใจเย็นสิพี่ใจเย็นสิพี่ ปัญหาคือกระดูก ที่ไหนมี
Pop goes the weasel.
มีเลือดวะ กระดูกที่ไหนมีเลือดวะโอเค แอล บี select อ่ะเปิด นี่
What the fuck?
what the โอ้โหแปดบิต แปดบิตทั้งนั้น แปดบิตทั้งนั้นเก็บไปก่อน <laughs> คือเมื่อกี้มันผ่านงบจนหมดเลยใช่ไหมเมื่อกี้
Love the color palette.
แหมชอบสีพวกนี้จังเลยอ่ะอ่าไป โอ้โหมีไฟด้วยเนี่ยนี่ให้กูต้อง ลำบากกว่าเดิมอีก
Looks like we rolled a random encounter.
เอ้ยวับหายตัวหลบไม่ได้ด้วยเหรออะไรวะอืม เอ๊ะเอ๊ะตีเลือดสาด interact อ่ะ
That's right. Use the quads.
อ่าต้องอย่างนี้อ่ะโอเคขอเก็บของก่อนอย่าพึ่ง โอ้โหหนักกว่าเดิมทีนี้โอ้ เอาจริงเอาโห โอ้ ขอกดโทรก่อนฮัลโหลเอ้ยปีเตอร์ฉันเดินเล่นมาในเกมของฉันนะแล้วแบบว่า
Peter! Hey, I was just running around my game, and all of a sudden I noticed that, uh,
ทุกๆอย่างมันก็แบบว่าเออ
some shit was fucked up.
กลายเป็น shit ไปหมดแล้วอ่ะ รู้ป่ะเกิดอะไรขึ้นวะ
What's up with that?
ก็บอกแล้วไงเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายเดดพูลมันอ่ะเดี๋ยว
Wait, budget?
ฮะค่าใช้จ่าย เหรอมึงเป็นเรื่องอะไรวะ
What the hell, man?
ก็ใช่มึงก็รู้สิว่าเกมมึงต้องใช้ค่าใช้จ่ายอ่ะเฮ้ยปีเตอร์เอาหน้าให้ฉันต้อง
Peter, sweetheart, Mobile up. Let me remind you
แนะนำนะว่า
that my website got fifteen million hits the weekend we announced.
เว็บไซต์ของฉันมีต้องสิบ ห้า subscribe สิบห้า ล้าน subscribe นะเว้ยนี่
One million one?
กูกดหนึ่งอ่ะหนึ่งร้อยหนึ่งหนึ่งล้าน
One million two?
สองอ่ะกูกดเองหมดแหละจริงๆอ่ะ
Cough it up.
อืมบีบทิ้ง <laughs> โอ้ยเดดพูล มาผิดเกมซะแล้วโอเค
Arclight?
เอาใช้เอ้าฉันจัดการเขาเองเออ
Wait, wait.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
What?
ใครอ่ะ
Who? D-list villain!
ไอ้พวกศัตรูร้ายไงโอ้โห เดดพูลมันใช้อะไรนะฉากเมื่อกี้มันกินโอ้โห อืมอืมอย่าให้พี่ต้องเล่นน้องปืนพี่โหดครับน้อง แวบ
What do these guys want with Mister Moneybags anyhow?
พวกนี้ ต้องการอะไรกันแน่เนี่ย
Whatever. They've got our mark.
เออเออ
No mark, no money.
มันมีเงินของเราเราต้องจัดการมันโอ เค
Shoot, that was my favorite bullet. Can you send it back?
นั่นกระสุน
I just, just don't lose it.
<laughs> เออรู้เดดพูลใจเย็นๆจะจะยิงให้แม่นๆอยู่
Coming up!
เดดพูลบ่นนะบอกว่าเมื่อกี้กระสุนกระสุนนำโชคมันแล้วเรายิงไม่โดน <laughs> บ้าบอที่ไหนคือแบบมันจะมีใครคิดอะที่แบบเฮ้ยเราเล่นเกมยิงกันเสร็จเฮ้ย นายคนเล่นห้ามยิงปืนทิ้งยิงยิงทิ้งยิงขว้างนะเราเสียกระสุนปืนกระสุนปืนแล้วเราชอบมากอะไรเงี้ย นี่นี่ อะไรอะไรอะไรเจอ beam rifle ของพี่ไหมน้อง น้องจับ beam rifle ไหมน้อง ยังไม่ซื้อ item ชิ้นนี้โอเคช่างมัน ฮึบ โอเคไปต่อดีกว่า คือบอกตรงบางทีพี่ก็แปลไม่ทันจริงนะน้องน้องต้องพยายามทำความเข้าใจของความตลกของของเกมมันเองนะเพราะว่าบางทีมันเร็วอ่ะมันคือมันพูดเร็วมาก นี่นี่โอเคตีธรรมดาดีกว่าเออเคาน์เตอร์ เฮ้ยเขาอุ้ยเคาน์เตอร์ไม่ทันละแป๊บแป๊บแป๊บเออเคาน์เตอร์เออเออเคาน์เตอร์โอ้โหตีอืมเคาน์เตอร์โอ้โหสุดยอดอืมแป๊บแป๊บแป๊บอืม เออ
And look at the swing on this kid.
เออ
That's major league talent right there.
เออ เออเคาน์เตอร์โอ้โหสุดยอดอ่าอ่าเคาน์เตอร์รอเลยทีนี้เออเออมันตายยากจังวะ โอ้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 โหโหมันไปตีแรงจังอะ
You can do better than that.
ปึ๊บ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 โอ้โหโหตีแรงมากอะตีแรงมากอะ
I need a bigger battery.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแฟบอืมตีไปอืมอ่ะ อ่ะ อ่ะจะเคาน์เตอร์ เอออ่ะ แป๊บแป๊บแป๊บอืม อ่ะ อ่ะเคาน์เตอร์ เออเคาน์เตอร์ อืมเออเออ โอ้โหมันมันเฮ้ยมันไม่ถึงไปหน่อยเหรอเฮ้ยเดี๋ยว อืมเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ moment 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 เออต้อง moment บ้างอืม movement movement โอ้ยเจ็บ เอออ่า อ่า
I can say chimichanga in seven languages.
เออ เออเฮ้ยถึกไปเปล่าวะถามจริงเออ เอออ่า อ่าเคาน์เตอร์อือหืออือหืออือหือเออหือเคาน์เตอร์โอ้โห โอ้โห เคาน์เตอร์โอ้ แป๊บแป๊บแป๊บ
What, do I need to hold your hand?
อ่า อุ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห เคาน์เตอร์ แป๊บแป๊บแป๊บอืมเคาน์เตอร์เฮ้ยถึกไปเปล่านาย เฮ้ยเฮ้ย movement อืม movement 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 เคาน์เตอร์ เอสเอสเอสเคาน์เตอร์ อ่ะ อ้าวหล่นไปแล้วอ่ะอ้าวหล่นไปช่างมัน <laughs> ไม่เกี่ยวกับเรา เฮ้ยศัตรูไม่ถึกไปไหนละตัวนี้มันถึกไปป่ะหรือเพราะพี่ไม่ได้อัปเกรดอาวุธป่ะอัปเกรดเท่าไหร่นี่อัปเกรด อ่ามีห้าหมื่นสองอันนี้บวก damage จัดเลยครับไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้บวกอ่าเข้าไป บวกเข้าไป ต้องการ damage ตอนนี้บอกตรงมันตียังไม่ตายจริงเมื่อกี้บอกตรง อะไรวะสุดยอดถึกไปไหนเอาไม่ไม่จบจะไม่จบก็บอกมาไม่จบใช่ไหมติดกำแพงไปแล้วมึงติดกำแพงแล้วมึงติดกำแพงแล้วใช่ไหมอืมเออเออเอเละเรียบร้อยโอ้โหถึกมาก <laughs> ที่มือมัน <laughs> มือมันหล่นมาตรงนี้ทีเดียว โอเคไปต่อดีกว่าแวบแวบ ไม่ต้อง cover
So taking this gun home with me.
เออไปชิ้นชิ้นไปน้องโอ้ ทางไหนวะ <laughs> โอเคทางนี้มั้ง คุณคุณทางนี้มันเคยผ่านมาแล้วอ๋อผ่านมาแล้วจริงด้วย นี่กูต้องนี่กูวิ่งวนนะเนี่ย ฮะ โอ้โหยิ่งเล่นยิ่งงง เขาจะโอ้โห แหมให้ตามก็บอกมาครับแวบแวบแวบ อ่าโอเคไม่มีกระสุนให้แล้ว โอเคมา อยู่ข้างบนเราอ้าววิ่งกูวิ่งตามมาไม่ต้องห่วงครับถึงที่หมายแน่นอน เฮ้ยโอ้โห ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมเออเออเออโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยต่อยสามหมัดกูตายเลยเหรอ เออรู้แต่มันไม่โกงเหรอมันต่อยพี่สามหมัดพี่ตายเลยเหรอเดี๋ยวดิ ปาดปาดตีโต เอ้ยไม่โกงมันเหรอวะใช่ไหมน้องรู้สึกไหมมันโกงมันไหมพี่รู้สึกพี่เล่น hard มันมันโกงมันไหมเนี่ยเอาปืนยิงก็ได้เออ อ่ะปืนยิงก็ได้อ่ะ แวบแวบแวบ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหนี่แหละอีอย่างนี้แหละมันตบพี่สามทีพี่ตายแล้วอ่ะ ยิงหน้าต้องยิงหน้ามันเออต้องยิงหน้ามันเออต้องยิงหน้ามัน โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยไหม ฮึบ ฮึบ เฮ้ยเรามี moment moment เออ moment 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 แวบแวบแวบหลบ เฮ้ยอย่าพึ่ง ต้องมี cooldown เดี๋ยว ยิงหน้าหันหน้าหัน เดี๋ยวโอ้โหมึงตบกูซะแรงเลยอย่าพึ่ง ศูนย์กูหมดแล้ว อ่ะ นะโอ้โหหมดเดี๋ยวเดี๋ยว อืมเรียบร้อย อ่าแกไม่ได้รับเชิญมางานปาร์ตี้ของฉันนะเว้ยอ่า แง่ล่ะโอ้โหมึงตีพี่สามหมัดตายอ่ะ นี่หรือคือโหมด hard <laughs> คือมันมันคือมันทีมงานไม่ไม่คิดอะไรอ่ะแค่แบบเออไหนๆก็เล่นโหมด hard แล้วก็ให้มันยากๆเพราะมันตีแรงๆก็ได้อะไรเงี้ย แวบแวบอ้าวขอขอบคุณครับ แวบแวบแวบอืมโอเค ตอนนี้ละมั้ง โอ้โห เฮ้ยอะไรครับอะไรครับยิงไข่ครับ อืมเป็นชิ้นๆไปครับน้องอย่าขวางพี่ครับโอ้โหปืนพี่แรงกว่าเยอะครับ บีมเลยโอ้โหอืม เอสเอสแวบแวบแวบเอสเคาน์เตอร์เอสเอเคาน์เตอร์ แวบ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  moment moment movement อืม move move เราสุดยอดมากแวบแวบแวบ เออเออเดี๋ยวออกมาก่อนโอ้โหมันมุมกล้องมันชิดกระชิดชัดชิดอย่างนี้ เออซูเปอร์แฟบแฟบอืมตีคู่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 เอส ตีคู่ตีคู่เอสเละเละครับอืมเรียบร้อย เฮ้ยมันถึกมากนะน้องพี่ตีไปตั้งโอ้โหขนาดค้อนนะเนี่ย อ่ะว่าไงครับ มาถึงแล้วเออ เฮ้ยโอ้ เออ what the fuck เฮ้ยว่าไงที่รัก
Looking good, babe.
ดูดีนะที่รัก แหม่
You've been working out?
นี่เป็นไงล่ะพี่เบ่งเก่งกล้ามให้ดูเนี่ยเออหน้าอกน่ารักดีนะอืมแบบว่า
Your chesties look
เขาแบบว่าแหม่ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะเป็นผู้ร้ายอืมอะไรเงี้ย
Kill this pansy.
ฆ่ามันซะอ้าว
She-man, we'll
แหมจ้าจ้าจ้าที่รักอืมเราคุยกันทีหลังก็ได้โอเคเฮ้ยเคาน์เตอร์โอ้โหเคาน์เตอร์รัวมากเออเออเคาน์เตอร์ เอสเอสเอเคาน์เตอร์เอสเป็นชิ้นๆ มาครับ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 เคาน์เตอร์
Get in there, you idiot!
เขาอ่ะมาจะมาอะไรก็มามาอืมเคาน์เตอร์อุ้ยโอ้โหเคาน์เตอร์มันหลายคนไม่ได้ด้วยนะอืม อืม อ่า อ่า ไอ โอ้โหโชว์เรียวเคนทีเดียวเสยอ่ะเสยอ่ะอืมเป็นชิ้นๆสมองไหลเฮ้ยอย่าพึ่งเคาน์เตอร์โอ้โหโดนกันเพียบเฮ้ย movement เอ้ย movement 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 เออเรียบร้อย จัดหล่นแล้วเนี่ยเอายังจะมาอีกเหรอ ต้องตีตัวเกาะก่อนด้วยนะฮึบแฟบแฟบแฟบ ฮึบ อืมอืมอย่าพึ่งทีละคนทีละคนทีละคน เอออ่า อ่าฮึบเคาน์เตอร์ โอ้ยอุ้ยอย่าพึ่งอือหือเออหือยับอืมเรียบร้อย movement เออ เออ เละครับงานนี้มีเละ มีเละเออทุบอืมเออฟาดไปใช้ดาบดีกว่าวะ <laughs> เออเยอะโจ้ ก็เท่าเดือดก็เท่ากันนี่หว่าใช่ไหมค้อนกับดาบก็เท่ากันใช้ค้อนเนี่ยดีละ
My turn.
มาเจ๊ครับเชิญครับ เออโอ้โห แม่ เด้งใหญ่เลยทีนี้
You shouldn't hit girls.
เฮ้ยชุบ โอ้โห อืมไม่สนไม่ยิงผู้หญิงไม่สนแฟบแฟบแฟบ ฟึบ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  เอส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  โอ้โหโอ้โหต่อยครึ่งหลอดโอ้โห ฟึบแฟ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 บอืมอืมต่อย เดฟูสมาร์ทอู้อู้ โอ้โห เกือบดับเดี๋ยวโอ้โหเกือบดับ ช้าๆครับเจ๊ช้าๆครับ กูเล่น hard นะครับบอกไว้ก่อน
Let's hear it for the Weapon X program.
เดี๋ยว โอโอตันตัดเคาน์เตอร์อ๋อ stun แล้วเคาน์เตอร์ต้องให้เราตันก่อนเลยนะอะไรเนี่ยอืมแบบแบบแบบ แบบแบบแบบมันจะโดนอะไรนั่นจริงเมื่อกี้อ่ายิงเข้าไป เออ คิดว่าฉลาดจังเลยคิดว่าเท่จังเลย แกเป็นคนเดียวที่มีพลังนะอืมชาร์จเออ เว้ย น่าสนใจกว่าเดิมอีกทีนี้มาโชว์พลังจะโชว์พลังอ่าโชว์พลังเจอคอนตะลุงพุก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  movement เออโอ้อย่าเพิ่งจะ movement จะ movement movement ไม่ได้ movement ไม่ได้เดี๋ยวอืม movement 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 เออเออจะจะโอ้โหโยกโยกโยก เอสเอสเอสทุบเข้าไปทุบเข้าไปโยกโยกมา อ่าตันครับอืม stun ครับแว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 บไม่ได้ครับไม่ได้แดกครับอืมฟาดเจอ hammer พิฆาตเออจะตายอืมตีตูด ตีโอ้โหเตะเตะทำเตะทำไมเตะทำไมฮะเตะทำไม อ่าไม่โดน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 อ่าอ่าโอ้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  โอ้โอ้ โอ้ตันตันตันอย่าพึ่งตันจะตายแล้วจะพึ่งจะตายแล้วยิงไปก่อนถอยไปครับถอยไปครับถอยไปครับ ฮึบแฟบแฟบ แฟบแฟบแฟบ เอสเอสเอสเฮ้ยได้เว้ยกูได้กูได้เออกูได้กูได้แวบแวบแวบเฉียดไปเฉียดไปอือหืออุ้ย โอ้โหโดนละ แล้วจะโอ้โอ้โอ้ โอ้ โดนนะเนี่ยโอ้โหนี่กูโดนนะเนี่ย เฮ้ยแล้วตายทีเดียวตายเลยเหรอ โอ้ เฮ้ยมันไม่ใช่คือมันไม่ใช่แบบว่าเราต้องพยายามนะอันนี้คือมันยากเกินไปนะเรื่องจริงๆน้องบอกไว้ก่อน อ่าอ่า อ่า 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 อ่าฮึบ อ่ะฮึบไม่ได้ไม่กินครับรอบนี้ไม่ได้กินแล้วครับรู้แล้วอืม เออเออปึ๊บปึ๊บปึ๊บโยก ยิงเข้าไปอ่ะอย่าหลบอย่าหลบ อย่าหลบครับอย่าหลบ ปึ๊บอย่าหลบอย่าหลบหมายถึงมันอย่าหลบไม่ใช่เราอย่าหลบโดนแล้วไงกูเคาน์เตอร์ ไม่ทันอีกแล้ว อ๋อ อ๋อ โอ้โอ้ เอาเมื่อกี้พี่กดเคาน์เตอร์แล้วอะไรเนี่ย เฮ้ย เกมเกมไม่ไม่ห่วยแตกไปหน่อยเหรอเฮ้ยมันไม่ไม่ไม่แย่ไปหน่อยเหรอพี่ว่า ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store Game Store for Gamer Steam TKK-Game Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ